ส่วนของเรื่องของหนุ่มกำปั้นวงบาซูกันบ้างนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของจมูกที่เป็นศัลยกรรมมาคุณผู้ชมคือล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าเข็ดแล้วเข็ดจริงๆนะคะถ้าออกแล้วยังไม่ดีขึ้นคงเขาเรียกว่าคงต้องออกเป็นการถาวรกันเลยทีเดียวค่ะ กำปั้นบอกคุณหมอค่ะว่าที่ให้การรักษาเนี่ยบอกว่าให้รอประมาณหกเดือนนะคะถึงจะสามารถไปดูที่แก้ไขจมูกได้ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าเอาแท่งซิลิโคนออกแล้วใส่เข้าไปใหม่แล้วนะแล้วมันยังไม่หายนะก็คงไม่ใส่แล้วล่ะอืมก็คือเอาจมูกแบบแบบดั้งเดิมธรรมชาติไปเลยเลยก่อนนะคะโดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ชอบทำศัลยกรรมแต่อย่างใดคือเสริมเฉพาะจมูกเท่านั้นเองนะคะส่วนงานเพลงบ้างดีกว่านะคะงานเพลงเนี่ยก็มีให้แฟนคลับวงบาซูได้หายคิดถึงกันแน่นอนและยังคงคอนเซปต์เดิมคุณผู้ชมคือทั้งเต้นทั้งร้องกันเลยโดยเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังให้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนแต่ก่อนนะคะแค่ได้ออกซิงเกิลให้แฟนๆได้ฟังเนี่ยก็ดีใจแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะรอเพียงแค่สมาชิกในวงในวงก็คือสาวเดบบี้หญิงเนี่ยก็คือสาวเดบบี้บาซูเนี่ยค่ะที่ไปเยี่ยมครอบครัวที่ประเทศอเมริกาก็จะรอให้กลับมาเข้าห้องอัดนะคะจากนั้นจากนั้นเนี่ยก็จะเตรียมปล่อยซิงเกิลกันเลยค่ะเป็นยังไงไปฟังเสียงกันบ้างเลยค่ะ
ตอนนี้เพลงเสร็จแล้วนะ เหลือแค่เดบบี้กลับมาแล้วก็เข้าห้องอัดกันนั่นเองครับผม จริงๆก็บอกกันหลายรอบแล้วว่าจะออกจะออกก็ยังไม่มีโอกาสได้ทีอะไรเงี้ย เดี๋ยวคิดว่าคงจะได้ฟังแหละฮะ เพราะว่าเพลงเสร็จแล้ว รอรอรอเข้าห้องอัดกันครับผม เริ่มคุยกับพี่โจเฮ้ย รีบหน่อยเพราะว่าอายุมากแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเต้นกันไม่ไหวอะไรเงี้ยครับผม แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะโด่งดังเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ให้ออกมาได้น้องๆหลายๆคนที่เขาโตมากับเราอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาโตแล้วเขาอยากฟังเพลงเรา เราก็อยากจะขึ้นคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบ ขำๆอะไรเงี้ยฮะครับผม ตอนนี้คือมันเกิดจากที่เมื่อไปไปเปลี่ยนครั้งที่แล้วแล้วมันโด่งเกินไป พอโด่งไปแล้วพี่ก็เอาออกภายในสองอาทิตย์แล้วก็ใส่ใหม่คราวนี้มันติดเชื้อครับยาวเลย นี่มาหกหกเดือนแล้วมันก็ยังไม่หาย มันก็ยังแบบติดเชื้ออยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ถ้าเราไม่รีบจัดการมันจะยิ่งลามหรืออะไรอย่างงี้ไหมพี่
ใช่ใช่ตอนนี้จัดการไม่ได้เพราะว่ามีถ่ายละครค้างอยู่ คิดว่าจะปิดกล้องพฤษภาพอพอปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆดูว่าถ้าเอาออกแล้วมันมันแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนหน้ามากอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเอาออกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่ละเข็ดละ
เรียกว่าเข็ดได้ไหมพี่กับการ
เราเน้นกล้ามและเป้าแล้วกันเอ้ยไม่ใช่
โถเอ้ยนี่บอกให้แม่มาขอโตมากับพี่เลยล่ะค่ะ
V I P.